สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์ใกล้บ้านเรามากๆเลยนะคะ คือการสิ้นสุดของสถาบันกษัตริย์ในประเทศลาวค่ะ
ครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้เอง ถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ยาวนานนะ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะนึกถึงละครอย่างแคนลำโขงที่เคยดังในบ้านเรา ก็มีเค้าโครงจากช่วงเวลานั้นเหมือนกัน
อ๋อ ครับ มีส่วนอยู่บ้าง
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันค่ะ โดยอ้างอิงจากบทสนทนาทางประวัติศาสตร์ที่เราได้รวบรวมมาหลายชิ้นเลย
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่มันซับซ้อน ทั้งการเมืองภายใน อิทธิพลฝรั่งเศส สงครามโลก แล้วก็สงครามเย็น
ที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าศรีสว่างวงศ์จนถึงกษัตริย์องค์สุดท้ายคือพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มที่ยุคเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองก่อนเลย ตอนนั้นลาวยังเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส
ครับผม บุคคลสำคัญในช่วงนั้นก็จะมีพระเจ้าศรีสว่างวงศ์เอง มกุฎราชกุมารคือเจ้าฟ้าชายสว่างวัฒนา แล้วก็เอ่อผู้มีอำนาจตัวจริงอีกคนคือเจ้าเพชรราช
ท่านเป็นทั้งอุปราชแล้วก็นายกรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มีประเด็นน่าสนใจ คือความขัดแย้งกันเอง
ยังไงคะ
คือเจ้าเพชรราชเนี่ยท่านอยากจะฉวยโอกาสตอนฝรั่งเศสอ่อนแอจากสงครามโลกประกาศเอกราชไปเลย
อือหือ
แต่พระเจ้าศรีสว่างวงศ์เอ่อทรงลังเล
ทำไมล่ะคะ น่าจะเป็นโอกาสดีใช่ไหมล่ะ
คือข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่าส่วนหนึ่งอาจเพราะฝรั่งเศสเองก็เป็นเหมือนผู้ค้ำบัลลังก์ให้ราชวงศ์หลวงพระบางเอ่อพ้นจากอิทธิพลของกลุ่มอำนาจอื่นๆ
อ๋อ รวมถึงตระกูลของเจ้าเพชรราชเองด้วย
ใช่ครับ มันก็เลยเป็นการเมืองที่ซับซ้อนภายในอยู่เหมือนกัน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอสงครามโลกจบ ฝรั่งเศสก็พยายามจะกลับมาอีกครั้ง
ครับ ซึ่งคราวนี้พระเจ้าศรีสว่างวงศ์ทรงสนับสนุนฝรั่งเศส
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ครับผม นั่นยิ่งทำให้เจ้าเพชรราชไม่พอใจอย่างมากเลย ท่านก็เลยคัดค้าน แล้วก็ตั้งรัฐบาลลาวอิสระขึ้นมาเองเลย
ประกาศเอกราชซ้ำโดยไม่ผ่านทางราชสำนัก
ใช่ครับ เกิดเป็นความขัดแย้งใหญ่โตเลยระหว่างฝ่ายหลวงพระบางกับฝ่ายเวียงจันทร์ สุดท้ายเจ้าเพชรราชก็ถูกปลดตำแหน่ง
แล้วก็เกิดการปราบปรามตามมา
ถูกต้องครับ ฝรั่งเศสโดยการสนับสนุนจากราชสำนักก็เข้าปราบปรามขบวนการลาวอิสระ
ทำให้ผู้นำลาวอิสระรวมถึงเจ้าเพชรราชต้องลี้ภัยมาไทย
ครับ เหตุการณ์นี้แหละครับที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวันเครียดแค้น สะท้อนความรู้สึกของฝ่ายลาวอิสระที่พ่ายแพ้แล้วก็ต้องพลัดถิ่น
อืม สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาจริง ๆ นะคะ แล้วยังไงต่อคะ ฝรั่งเศสก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหม
ครับ สุดท้ายฝรั่งเศสก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆ จากสงครามในเวียดนาม ก็ต้องทยอยคืนเอกราชให้ลาวอยู่ดี
ช่วงเปลี่ยนผ่านนี้เองที่การเมืองลาวคงจะวุ่นวายมาก
วุ่นวายมากครับ กลุ่มอำนาจต่างๆ ก็พยายามเข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์กัน
ๆ แล้วท่าทีของพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ในช่วงนี้เป็นยังไงคะ พระองค์มีบทบาทในการจัดการความวุ่นวายไหม
เอ่อข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเจอบอกว่า พระองค์ค่อนข้างจะทรงประทับนิ่ง ไม่ได้แสดงบทบาทนำมากนัก
อืม อาจจะด้วยสถานการณ์ที่มันควบคุมยาก หรือว่า
อาจจะตีความได้หลายแบบครับ อาจจะทรงระมัดระวัง หรืออาจจะสะท้อนว่าอำนาจจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่พระองค์แล้วในตอนนั้น ขณะเดียวกันกลุ่มลาวอิสระในไทยก็แตกกันเองอีก
อ้าว แต่กับเรื่องอะไรคะ
เจ้าเพชรราชอยากจะรอดูท่าทีก่อน แต่เจ้าน้องชายคือเจ้าสุวรรณภูมา กลับเลือกที่จะรีบกลับไปร่วมรัฐบาล
แล้วก็ได้เป็นนายกคนแรกของราชอาณาจักรลาว
ใช่ครับ แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้น เพราะปัจจัยภายนอกอย่างสงครามเย็นเข้ามาเต็มตัวแล้ว
เวียดนามเหนือเข้ามามีบทบาทใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เวียดนามเหนือสนับสนุนเจ้าน้องชายอีกคนของเจ้าเพชรราช คือเจ้าสุภานุวงศ์หรือที่รู้จักกันในชื่อเจ้าชายแดง
ให้ตั้งขบวนการประเทศลาวที่เป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์
ครับผม ทีนี้ลาวก็เลยแตกเป็นสองขั้วชัดเจน ฝ่ายรัฐบาลราชอาณาจักรที่มีกษัตริย์สหรัฐหนุนหลัง กับฝ่ายขบวนการประเทศลาวที่มีเวียดนามเหนือหนุน
กลายเป็นสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบ
ใช่ครับ แล้วในช่วงที่ความขัดแย้งกำลังรุนแรงนี้เอง พระเจ้าศรีสว่างวงศ์ก็เสด็จสวรรคต
เจ้าฟ้าชายสว่างวัฒนาก็เลยขึ้นครองราชย์ต่อ เป็นพระเจ้าศรีสว่างวัฒนากษัตริย์องค์สุดท้าย
ครับ ซึ่งก็มีข้อมูลน่าสนใจนะครับว่า เจ้าเพชรราชเคยประเมินไว้ว่า กษัตริย์องค์ใหม่นี้อาจจะเอ่อไร้ความสามารถ
โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีกระแสว่าตัวพระเจ้าศรีสว่างวัฒนาเองก็เคยตรัสทำนองว่า พระองค์อาจจะเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายจริง
แสดงว่าพระองค์เองก็ทรงรับรู้ถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์
ๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถึงแม้จะมีแรงกดดันหรือคำประมาท พระองค์ก็ทรงพยายามอย่างมากนะครับ ที่จะรักษาสถาบันไว้
ทรงทำอะไรบ้างคะ
ก็มีการเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ขัดแย้ง ไปร่วมงานสังคม พยายามปลูกฝังความนิยมผ่านแบบเรียน
สัตว์นักรบในอดีตอย่างพระเจ้าฟั่งงุ่ม พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช
ใช่ครับ พระเจ้าอนุวงศ์ด้วยแล้วก็ใช้สื่ออย่างปฏิทิน วิทยุ แต่ก็น่าเสียดายที่ตอนนั้นยังไม่มีทีวีที่มีประสิทธิภาพพอจะเข้าถึงคนได้มาก
แต่ความพยายามเหล่านั้นก็ต้านกระแสการเมืองไม่ไหว สุดท้ายฝ่ายคอมมิวนิสต์ขบวนการประเทศลาวก็ชนะสงคราม
ๆ ครับ ชนะสงครามแล้วก็มีการเอ่อสร้างสถานการณ์ จัดฉากประท้วงขับไล่สถาบัน
เพื่อสร้างความชอบธรรมในการเปลี่ยนแปลง
ประมาณนั้นครับ ก่อนที่เจ้าสุภานุวงศ์จะเข้าเฝ้าทูลเชิญให้พระเจ้าสิริสว่างวัฒนา สละราชสมบัติ
แล้วพระองค์ก็ทรงยอมแต่โดยดี
ครับ สิ้นสุดระบอบกษัตริย์ในลาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นสปปลาวอย่างเป็นทางการ
แล้วชะตากรรมของอดีตกษัตริย์ พระราชินี แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์หลังจากนั้นล่ะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ คือ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ชุดใหม่นำโดยเจ้าสุภานุวงศ์เองที่เป็นประธานประเทศกับไกสอนพรหมวิหารที่เป็นนายกเนี่ยเขาไม่ไว้วางใจราชวงศ์เดิม
ก็เลยมีการส่งตัวไป
ส่งไปสัมมนาครับที่ค่ายหมายเลขห้าเมืองสำเหนือ ทั้งพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา พระราชินีคำผุย แล้วก็มกุฎราชกุมาร เจ้าฟ้าชายวงศ์สว่าง รวมถึงองค์สำคัญอื่น
ซึ่งคำว่าสัมมนานี่ความหมายจริง ๆ ก็คือค่ายกักกัน
ๆ ใช่ครับ เป็นค่ายกักกรรม มีรายงานออกมาแต่ไม่เป็นทางการนะครับ ว่าทุกพระองค์ถูกใช้แรงงานหนัก ถูกกลั่นแกล้งต่าง
จนสวรรคตในค่ายทั้งหมด
ๆ ครับ ตามข้อมูลที่รับรู้กันมานะครับ ส่วนเชื้อพระวงศ์ที่เหลือข้าราชการฝ่ายระบอบเก่า ก็ลี้ภัยกันหมดข้ามโขงมาไทยบ้าง ไปประเทศที่ สาม บ้าง
เป็นการปิดฉากราชวงศ์หลวงพระบางลงอย่างสมบูรณ์ น่าสลดใจจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วการล่มสลายของราชวงศ์ลาวก็มาจากหลายปัจจัยผสมกันเลยนะคะ ทั้งความขัดแย้งภายในเอง มรดกจากยุคอาณานิคม
การตกเป็นสมรภูมิสงครามเย็น
แล้วก็บทบาทการตัดสินใจของผู้นำแต่ละฝ่ายในแต่ละช่วงเวลาด้วย
ใช่ครับ ซึ่งมันก็น่าจะทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะครับว่า บทบาทของผู้นำเนี่ยสำคัญแค่ไหนในการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ความสามารถในการปรับตัว การประเมินสถานการณ์ แล้วก็นำทางท่ามกลางความผันผวนทางการเมือง สังคมมันสำคัญต่อการอยู่รอดแค่ไหน
ๆ ครับสำคัญต่อความต่อเนื่องของสถาบัน หรือระบอบที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ